สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะเรียน 5.11 นะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ แปลว่าโจทย์ไม่ได้บอกเรามาหรอกนะคะว่ามันเป็นการบวกหรือการลบ แต่นักเรียนต้องคิดค่ะแล้วเราจึงจะรู้ว่ามันเป็นการบวกหรือการลบนะคะเอาละมาดูกัน โจทย์บอกว่ายังไงคำว่าแก้โจทย์ปัญหาคืออะไร คำว่าแก้โจทย์ปัญหาภาษาไทยแปลว่าต้องคิด ว่ามันบวก นะต้องคิดว่ามัน เป็นเรื่องของการบวกหรือเป็นเรื่องของการลบสำหรับระดับชั้นป.1 มีเท่านี้นะคะคิดว่ามันเป็นการบวกหรือเป็นการลบ นะคะสำหรับเทอมนี้ด้วยสำหรับตอนนี้ด้วยอ่ะมาดูตอนนี้ค่ะ โจทย์บอกว่าอะไรคือไม่อ่านโจทย์ทำไม่ได้อะค่ะนักเรียน เรียนจำไว้อย่างหนึ่งนะคะคำว่าการแก้โจทย์ปัญหาแปลว่า ถ้าไม่ได้อ่านโจทย์จะไม่สามารถทำได้ค่ะ ใครมามองตัวเลขแล้วคิดเลยตกค่ะ นอกจากฟลุกนะคะอ่ะเขาบอกตอนเช้าพ่อเก็บมะนาวได้7ลูก มาดูตัวปัญหานะคะ ตอนเช้าพ่อเก็บมะนาวได้7ลูก ตอนเย็น เก็บมะนาวได้อีก12ลูก คราวนี้ไปดูว่าสิ่งที่เขาถามคืออะไร ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้นะคะปัญหามันอยู่ตรงนี้ ปัญหามันอยู่ที่เขาต้องการอยากจะทราบว่า พ่อเนี่ยเก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลูก นักเรียนมาดูสิ่งที่เขาบอกเรามานะคะเขาบอกโจทย์ถามพ่อเก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลูก ตรงกับสีแดงที่คุณครูขีดให้นะคะทั้งหมด คือสิ่งที่โจทย์ถาม เสร็จแล้วคำว่าโจทย์บอกคือโจทย์บอกอะไรมาบ้างนักเรียนดูสีเขียวที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะโจทย์บอกมาว่าตอนเช้าพ่อเก็บมะนาวได้7ลูก ตอนเช้าพ่อเก็บมะนาวได้เติมเลข7ลงไปค่ะ โจทย์บอกอะไรมาอีกดูสีเขียวรอบต่อไปนะคะตอนเย็นเก็บมะนาวได้12ลูก ตอนเย็นเก็บมะนาวได้เติมคำว่า12ลงไปค่ะ สิ่งที่สำคัญคืออะไร สิ่งที่สำคัญคือ หลักหน่วยจะต้องตรงกันนะคะแล้วใส่เครื่องหมายบวกค่ะ ทำไมคุณครูสุนารีใส่เครื่องหมายบวก เหมือนกับนักเรียนมีของอยู่อะ มีลูกบอลอยู่7ลูกแล้วมีคนเอามาให้เพิ่มอีก12ลูกมันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อมันเพิ่มขึ้นก็ต้องเอามาบวกกันค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไง7บวก12เขียนเรียงมาเลยนะคะ7บวก12เท่ากับอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้คือสี่เหลี่ยมค่ะ สุดท้ายถามว่าพ่อเก็บมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลูก คุณครูก็จะเอา 12 ไว้ในใจค่ะ เพราะ 12 มันมากกว่า 7 นะคะ คุณครูก็เอา 12 ไว้ในใจนะ 12 ไว้ในใจ แล้วยกนิ้วขึ้นมา 7 นิ้วค่ะ ยกนิ้วขึ้นมา 7 นิ้วนะคะ คือแบมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง2 นิ้วนะคะ เป็น 7 นิ้ว 12 แล้วนับต่อค่ะ 13 14 15 16 17 18 19 ค่ะ คุณครูนับได้ 19 คุณครูก็ตอบด้วยเลขไทยค่ะ 19 นะคะ ผ่านนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่ 1 ค่ะ หวังว่าคงจะเข้าใจชัดเจนนะคะ ไปอย่างช้ามากเลย ไปดูข้อที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่ข้อนะ ขอดูแป๊บนึง โอเค เอาละ มีหลายข้ออยู่ เพราะฉะนั้นทำให้ดูหลายข้อได้ อ่ะ พลอยมีกระถาง 13 ใบ ใช้ปลูกพริก 8 ใบ พลอยเหลือกระถางกี่ใบ อ่ะ มาดูนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือตรงนี้ค่ะ โจทย์ถามคุณครูจะใช้สีแดงขีดตลอดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ พลอยเหลือกระถางกี่ใบ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ลอกมาเลยค่ะ พลอยเหลือกระถางกี่ใบ ไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะคำว่าโจทย์ถาม ลอกสีแดงที่คุณครูขีดเส้นใต้มาเลย เสร็จแล้วไปดูว่าแล้วโจทย์บอกอะไรมา โจทย์บอกอะไรมา คุณครูใช้สีเขียวนะคะ พลอยมีกระถาง 13 ใบ พลอยมีกระถางเติมเลขไปค่ะ 13ลืมเปลี่ยนโหมดนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดตัวเลขนิดนึง อ่ะ พลอยมีกระถาง 13 ใบ เสร็จแล้วโจทย์บอกอะไรมาอีก โจทย์ยังไม่จบนะ โจทย์บอกมาอีกว่า ใช้ปลูกพริก ใช้ปลูกพริกนะคะ 8 ใบเนี่ย ใช้ปลูกพริกก็เติมเลข 8 ไปค่ะ ใช้ปลูกพริก 8 ใบ ถามว่าประโยคสัญลักษณ์จะทำยังไง เขาบอกว่าพลอยมีกระถางอยู่ 13 ใบ ถูกใช้ปลูกพริกไปแล้ว 8 ใบ แน่นอนถูกใช้ไปแล้ว มันก็กระถางก็เป็นยังไงคะนักเรียน มันก็จะลดลงนะ เมื่อมันลดลงแสดงว่ามันต้องเอามาทำอะไรกันคะ ลบกันแน่ๆ อ้าว ก็มาทำประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เขียนตามมาค่ะ 13 ลบ 8 เท่ากับสี่เหลี่ยม เวลาจะหาคำตอบหายังไง ก็นับจากเลขที่น้อยที่สุดไปหาเลขที่มากที่สุดนะคะ มาช่วยกันนับค่ะ 8 แล้วอะไรคะ 9 10 11 12 13 ก็ได้ 5 ค่ะ ก็ใส่คำตอบไปค่ะ 5 ก็เป็นอันว่าก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ข้อนี้ให้นักเรียนทำเองค่ะ ให้เรียนทำเองนะคะ 2.1 หน้าถัดไป 2.2 หน้าถัดไป ของข้อนะคะ คราวนี้หน้าต่อไปจะง่ายขึ้น เขียนน้อยลงแต่วิธีการยังคงเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะทำให้ดูสัก2ข้อ โจทย์บอกว่าให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเลย มีมาแค่2บรรทัดเองนะคะ ต้องอ่านโจทย์จึงจะทำถูกนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ 3.1 ไม่สนใจนะคะ แม่มีมะละกอดิบ 10 ผล มีมะละกอสุก 3 ผล คำถามถามว่า แล้วแม่มีมะละกอทั้งหมดกี่ผล ถามทั้งหมด แปลว่าต้องเอามาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์จึงได้ว่า 10 บวก 3 เท่ากับอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้แทนด้วยสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม เอา 10 ไว้ในใจค่ะ ยกนิ้วขึ้นมา 3 นิ้วค่ะ 10 แล้วนับต่อค่ะ 11 12 13 ตอบ 13 ผลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไวกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเขาให้โจทย์มาสั้นๆ ไม่ต้องเขียนอะไรเยอะนะคะ เอาละมาดูต่อค่ะ อีกสักข้อหนึ่ง พ่อมีชะอม 12 กรัม แบ่งให้บ้านยายไป 7 กรัม เดิมมีอยู่ 12 กรัมนะคะ เสร็จแล้วมันเยอะไปค่ะ กินไม่ไหวก็เลยแบ่งให้ยายไป 7 กรัม ถามว่าแล้วเหลือชะอมกี่กรัม คำว่าเหลือแปลว่ามันต้องลดลงนะคะ นะ เหลือแปลว่ามันไม่ได้เหลือทั้งหมดน่ะ บางส่วนมันถูกให้ไปแล้วมันก็เหลือน้อยลงนะคะ เพราะนั้นประโยคสัญลักษณ์เอามาจากไหน ก็มาจาก 12 นะคะ น้อยลงก็ลบออกด้วย 7 เท่ากับสี่เหลี่ยม อยากรู้คำตอบว่าได้เท่าไหร่ ก็นับต่อจาก 7 ไปถึง 12 เหมือนเดิมค่ะ จากตัวที่น้อยไปหาตัวที่มาก 7 แล้วนับต่อค่ะ 8 9 10 11 12 ต่างกันอยู่ 5 ก็ใส่ 5 ค่ะ ก็เป็นอันว่าก็จะเสร็จแล้วนะคะ เอาล่ะ ฝากนักเรียนทำหน้า 148 เองอีก 2 ข้อนะคะ โอเค คงพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สงสารเดี๋ยวนักเรียนจะไม่ไหวนะคะ จริงๆไม่ยากนะ เพราะว่าคุณครูทำให้เยอะมากแล้วนะคะ เหลือคิดเองพิจารณาเองบ้าง อ้าว โอเค ไม่มีสิ่งใดบนโลกใบนี้นะคะ ที่คนอื่นจะช่วยเราได้เสมอ เราต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ และการช่วยตัวเองต้องช่วยตัวเองอย่างที่สุดก่อน แล้วจึงจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขา ถ้าเราไม่ไหวจริงๆ อ้าว เพราะฉะนั้นนักเรียนตอนนี้ขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองนักเรียนได้นะคะ แต่ไม่ได้บอกให้ลูกเขียนเลยนะคะ ต้องอธิบายให้เขาฟังเหมือนที่ครูสอนและลูกท่านก็จะเก่งขึ้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการดูแล วันนี้ก็เรียนคณิตศาสตร์เยอะหน่อยนะคะ เพราะอย่างเหตุผลที่บอกวันอาทิตย์นี้จะให้นำแบบฝึกหัดมาส่งแล้วทั้งเล่มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียนประมาณ 3 คลิปค่ะคณิตศาสตร์ เมื่อเช้า 1 คลิป บ่ายอีก 2 คลิปนะคะ คุณครูเหนื่อยเช่นกันนะคะ เพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ออกมากับนักเรียนในทางทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าคุณครูไม่สามารถให้คะแนนแบบฝึกนักเรียนเท่ากันหมดได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครที่เข้าใจจริงหรือไม่จริงนะคะ อย่างน้อยถ้าหากผู้ปกครองสอนลูกของท่านมาถูกทุกหน้าก็เป็นอันว่าบุตรหลานของท่านก็เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าผู้ปกครองช่วยดูสอนมาแล้วมันมีผิดในบางส่วนตรงส่วนไหนนะคะ หรือส่วนใหญ่ผิดกันหมดเลย คุณครูก็จะต้องมาหาวิธีการสอนเรื่องนั้นให้ถูกเมื่อเปิดเทอมนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญที่จะต้องเก็บมาตรวจนะคะ อ้าว นี่ก็คือคำชี้แจงในการที่จำเป็นต้องให้ส่งแบบฝึกหัดวันอาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้รับข้อสอบแล้วเอางานมาส่งแล้ว เดี๋ยวต้องเอาคะแนนงานกับคะแนนสอบปลายภาคมารวมกันนะคะ จึงจะประกาศผลสอบได้ว่าใครเป็นอย่างไรบ้าง ขอชี้แจงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ